สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับครูเบียร์อีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้คุณครูเบียร์จะพานักเรียนไปเรียนรู้สระอา เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าสระอา เมื่อผสมกับพยัญชนะแล้วออกเสียงอย่างไร พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านประสมคำสระอา กอ อากา ตอ อาตา ดอ อาดา อ อาอา ขอ อาขา หอ อาหา ผอ อาผา ถอ อาถา ยอ อายา มอ อามา งอ อางา นอ อานา ลอ อาลา ทอ อาทา พอ อาพา ปอ ลอ อาปลา ทายา ราคา วาจา บาทา มาหา จามา ตามา คาถา อาม่า
เด็กๆ ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ เด็กๆ ทุกคนอย่าลืมไปฝึกฝนกันบ่อยๆ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย